Only One Earth เพราะโลกมีเพียงใบเดียว ถึงเวลาใส่ใจธรรมชาติไปกับรายการโลกสวยด้วยสิ่งแวดล้อม Presented by Radio Thailand สงขลา สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลา แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ ไมซ์ เอฟ เอ็ม สิบเอ็ดนาฬิกา ช่วงนี้เนี่ยเราอยู่ในยุคที่ราคาพลังงานค่อนข้างมีความผันผวนค่ะคุณผู้ฟัง และต้องบอกว่าเทคโนโลยีปัจจุบันด้านพลังงานเนี่ยมันก็มีการพัฒนาแล้วก็นำไปใช้ประโยชน์ได้ในหลายๆด้านเลยเช่นกัน อย่างเช่นเทคโนโลยีโซลาร์เซลล์ค่ะที่ได้ถูกพัฒนาและก็นำมาใช้อย่างแพร่หลายมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะการนำมาเป็นทางเลือกในการผลิตพลังงานเรื่องของกระแสไฟฟ้า แล้วก็ลดการใช้พลังงานไฟฟ้าไปคุณผู้ฟัง ซึ่งขณะนี้ต้องบอกว่าราคาเนี่ยมันถูกลงจากเมื่อก่อนมากค่ะ ถูกจนสามารถจับต้องได้ จึงมีสิ่งที่คนคิดจะติดตั้ง Solar Rooftop เนี่ยจำเป็นจะต้องรู้ค่ะผู้ฟัง เพราะอย่างที่บอกแหละพอราคาถูกเนี่ยหลายคนก็มองว่าอยากจะนำนวัตกรรมหรือเทคโนโลยีนี้เนี่ยมาติดไว้บนหลังคาบ้านบ้านเราซะหน่อยดูซิเราจะสามารถประหยัดพลังงานได้มากน้อยเท่าไหร่กัน แต่นั่นแหละคุณผู้ฟังก่อนที่จะทำเนี่ยอยากจะให้คุณศึกษาข้อมูลก่อน ดูหกข้อนี้กันก่อนคุณผู้ฟังว่ามีอะไรบ้างนะคะ ข้อแรกค่ะ อยากจะให้คุณนั้นตรวจสอบค่าไฟย้อนหลังดูซิตรวจสอบย้อนหลังไปสัก สาม เดือนถึง หนึ่ง ปีค่ะ ว่าคุณเนี่ยใช้ไฟปริมาณเท่าไหร่ต่อเดือน เพื่อจะได้รู้ว่าจะต้องติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ที่มีกำลังผลิตขนาดเท่าไหร่ ถึงจะเพียงพอต่อการใช้งานของคุณในแต่ละเดือนนะคะ ข้อที่สองค่ะ อยากให้คุณนั้นสำรวจการใช้งานระหว่างกลางวันและกลางคืนค่ะ เพื่อจะเทียบปริมาณการใช้ไฟฟ้าทั้งสองช่วงกันหน่อย แล้วก็จะสามารถเทียบราคาที่จะสามารถลดลงได้ด้วยนั่นเองค่ะ ข้อที่สามค่ะก่อนติดตั้งควรจะตรวจสอบเรื่องของค่าใช้จ่ายค่ะ ให้คุณนั้นพูดคุยแล้วก็เทียบราคาจากผู้ให้บริการติดตั้งในแต่ละเจ้า เพื่อทำการตรวจสอบราคาและก็ค่าใช้จ่ายอื่นๆ พวกเรื่องของค่า maintenance ถ้ามี อุปกรณ์เกิดขัดข้องติดขัดขึ้นมาเนี่ยจะมีค่า maintenance ในการเรียกช่างเข้ามาดูยังไงได้บ้างนะคะ แล้วก็ดูว่ามันคุ้มกับค่าไฟในแต่ละเดือนที่สามารถจะลดลงได้ในระยะยาวหรือเปล่าค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ สำรวจพื้นที่แล้วก็ยื่นเรื่องขออนุญาตเพื่อจะติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ที่เขตโยธาท้องถิ่นที่คุณอาศัยอยู่ ก็จะมีวิศวกรมาสำรวจสถานที่ก่อนนะคะ ว่าที่บ้านของคุณนั้นมีความพร้อมในการติดตั้งหรือไม่ เพื่อจะขอยื่นเรื่องในเรื่องของการขออนุญาตการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือการไฟฟ้านครหลวงต่อไปนั่นเอง ข้อที่ห้าค่ะในการติดตั้งโซลาร์เซลล์ขั้นตอนการติดตั้งเนี่ยต้องเลือกบริษัทติดตั้งที่ได้มาตรฐานนะคะอุปกรณ์ที่ใช้เนี่ยก็จะต้องมีคุณภาพและก็ได้มาตรฐานด้วยไม่อย่างนั้นเนี่ยรวนทั้งระบบเลยนะคุณผู้ฟังส่วนข้อสุดท้ายข้อที่หกค่ะก่อนที่คุณจะติดตั้ง Solar Rooftop นะคะเรื่องของการใช้งานการดูแลรักษาและการรีไซเคิลเนี่ยต้องศึกษาเป็นพิเศษนะคะต้องมีการทำความสะอาดเพื่อเรื่องของประสิทธิภาพของแผงโซลาร์เซลล์เมื่อมันหมดอายุการใช้งานแล้วเนี่ยจะต้องทำอย่างไรต้องนำแผงวงจรต่างๆนั้นเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิลหรือไม่หรือจะต้องกำจัดอย่างไรถึงจะถูกวิธีที่นอกจากจะช่วยลดค่าไฟฟ้าแล้วก็ยังช่วยลดเรื่องของการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้อีกด้วยค่ะคุณผู้ฟังเรื่องราวนี้ฟ้าใสหยิบมาจากกระทรวงพลังงานนะคะฉะนั้นสำหรับใครที่วางแผนไว้ว่าอยากจะสร้างบ้านแบบว่านวัตกรรมรักโลกอยากจะมี Solar Rooftop หรือว่ามีโซลาร์เซลล์อยู่ในบริเวณบ้านเนี่ยขอให้คำนึงถึงเรื่องหกเรื่องนี้ไว้นะคะปรึกษาผู้ให้บริการติดตั้งที่มีความน่าเชื่อถือค่ะคุณผู้ฟังเขาก็จะให้ข้อมูลรายละเอียดที่เฉพาะเจาะจงลงไปได้อีกนะคะแต่ที่แน่ๆนะคะไม่ว่าคุณจะใช้พลังงานไฟฟ้าที่มีต้นกำเนิดแหล่งพลังงานมาจากไหนก็ตามเนี่ยอยากให้ทุกคนช่วยกันประหยัดนะคะอย่าใช้ทิ้งใช้ขว้างนะคุณผู้ฟังถ้าห้องไหนที่เราไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่เนี่ยก็ปิดไฟซะอย่าเปิดแอร์ทิ้งไว้อย่าเปิดพัดลมทิ้งไว้แบบนี้ค่ะคุณผู้ฟังก็จะช่วยกันประหยัดค่ะทั้งประหยัดเงินในกระเป๋าประหยัดพลังงานแล้วก็ช่วยโลกใบนี้ด้วยนะคะ